สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องทิศต้องห้ามในศาสตร์ฮวงจุ้ย ซึ่งเป็นทิศที่ท่านจะได้ยินข้อมูลเหล่านี้ ที่มีทั้งทิศแตก ทิศพิฆาต หรือเรื่องทิศอสูรหรือทิศร้ายประจำปี ที่หลาย ๆ ท่านจะได้อ่านหรือได้ยินข้อมูล ในทุกๆปีจนเกิดความวิตกกังวลนะครับ สมมติว่าทิศอสูรปีนี้อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะเป็นทิศที่ห้ามเกิดการกระทบกระเทือนทิศ ห้ามขุดเจาะ ห้ามปลูกต้นไม้ และก็ห้ามต่อเติมตัวอาคารในทิศนั้น จนมีหลาย ๆ ท่านที่ต้องรอให้ทิศอสูรผ่านไปปีหน้าก่อน จึงจะสามารถต่อเติมตัวอาคารในทิศนั้นได้นะครับ จากรูปถ่ายดาวเทียมถนนสุขุมวิทที่ผมยกตัวอย่างมา ซึ่งจะมีตัวอาคารหรือธุรกิจที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พอดี ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าบนถนนสุขุมวิทก็จะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านตลอดสายนะครับ ในขณะที่รถไฟฟ้าวิ่งผ่านก็จะเกิดแรงสั่นสะเทือน ดังนั้นถ้าหากทิศอสูรหรือทิศร้ายประจำปี จะส่งผลร้ายต่อตัวอาคารที่หันไปในทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตัวอาคารบ้านหรือธุรกิจที่อยู่ริมถนนและหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะต้องได้รับผลร้ายจากทิศอสูรหรือทิศร้ายประจำปีไปในทุกๆหลังนะครับ แต่ในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุตัวอาคารที่หันไปในทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะมีทั้งหมดอีก สี่สิบห้า องศา ซึ่งจะมีค่าพลังงานที่แตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไมตัวอาคารที่อยู่ริมถนนสุขุมวิทที่หันไปในทิศตะวันตกเฉียงใต้ ไม่ได้ส่งผลร้ายต่อตัวอาคารทุกๆหลังที่รถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับ จากข้อมูลที่ผมนำมาอธิบายให้ท่านฟัง หวังว่าท่านคงจะคลายวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องทิศอสูรไปได้นะครับ จากตัวอย่างเรื่องฤกษ์กระตุ้นโชค และทิศอสูรที่ผมยกตัวอย่างมา เพื่อเปรียบเทียบให้ท่านได้เห็นว่าฮวงจุ้ยระบบปิดและฮวงจุ้ยระบบเปิด มีวิธีการจัดฮวงจุ้ยที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ สำหรับศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจะไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดของเจ้าของธุรกิจ เพื่อมาคำนวณหาทิศทางการหันหรือหาค่าพลังงานนะครับ เพราะว่าการจัดฮวงจุ้ยก็คือการปรับพลังงานของสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ให้มีพลังงานที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในตัวอาคาร ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดในปีไหนหรือเดือนอะไร ผู้ที่ได้มาอาศัยหรือมาทำธุรกิจในสถานที่แห่งนั้น ก็จะต้องส่งผลดีต่อทุกๆคนนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ เวลาที่ท่านได้ศึกษาข้อมูล หรือได้เห็นข้อมูลต่างๆ ที่ทำให้จิตท่านทุกข์ ก็จะทำให้จิตของท่านตก เมื่อจิตเราตกก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ตัวเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องปีชง เรื่องทิศร้าย เรื่องทิศอสูร มุมแหลมต่างๆที่พุ่งตรงเข้าสู่อาคาร เสาไฟฟ้า ฝาท่อที่อยู่ด้านหน้าอาคาร แม้กระทั่งชั้นวางรองเท้าที่อยู่ด้านหน้าตัวอาคาร ก็ไม่ได้ส่งผลใดๆต่อศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุนะครับ ฉะนั้นทุกครั้งที่ได้ศึกษาข้อมูลหรือได้อ่านข้อมูลต่างๆ ให้ท่านใช้หลักเหตุและหลักผลในการคิดและตรึกตรอง สิ่งใดที่ได้ศึกษาหรือได้อ่านแล้วทุกข์ก็ให้ท่านวางลง ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ขอให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ดีกว่ามานั่งทุกข์กับข้อมูลต่างๆที่ทำให้จิตตกนะครับ